สวัสดียินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่channel ของ xaomsakarin กันเลยนะครับผมสำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงทางด้านของตัวอาวุธที่มีชื่อว่า 3 ดาบโยรุหรือโยรุ V3 ที่เขาเรียกกันแต่ก่อนนั่นแหละครับไอ้เจ้าดาบโยรุเนี่ยมันจะเป็นดาบ 3 ดาบเลยนะครับผมถือแบบ 3 ดาบเป๊ะๆเลยนะอันนี้เนี่ยมันเป็นอาวุธที่รุ่นน้องผมเนี่ยได้มาทำการแข่งทัวร์นาเมนต์ของยูทูบเบอร์สายเอเชียมานะครับแล้วเขาก็ได้ชนะทางด้านของตัวทัวร์นาเมนต์นี้มาผมก็เลยได้ดาบตัวนี้มารีวิวนะครับผมแล้วก็ผมขอ shout out ให้รุ่นน้องผมด้วยที่ได้ดาบตัวนี้มาก็คือช่อง King Zombie g u p a นั่นเองใครที่อยากไปดูพวกแบบสาย PVP หรือ Showcase อะไรเวลาที่เกมมันอัปเดตใหม่ๆก็เชิญไปได้เลยนะครับผมสำหรับ Channel King Zombie g u p a ไปกด Subscribe กันได้นะเขาก็ได้ทำการเอาดาบอันเนี้ยมาให้ผมรีวิวนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับผมว่าไอ้ดาบเนี้ยมันเป็นยังไงกันนะครับผมก็ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอฝากกดไลค์เป็นกำลังใจคนละ1ไลค์แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมก่อนที่จะไปรีวิวเนี่ยผมต้องพูดกันอย่างนี้เลยนะว่าไอ้ดาบตัวนี้เนี่ยมันเป็นดาบที่ค่อนข้างจะ rare มากๆเพราะว่ามีคนครอบครองจริงๆเนี่ยมันเพียงแค่ไม่กี่คนเองนะครับผมก็คือแบบจำนวนน้อยคนมากๆที่จะมีเจ้าดาบตัวนี้เนี่ยอยู่ในครอบครองนะครับผมนะสำหรับเจ้า3ดาบโยรุเนี่ยอ่ะมาสำหรับรูปร่างหน้าตาเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับผมนะเมื่อเราถือกับทางด้านของตัวฮาคินะครับผมโอเคสำหรับการฟันนะครับผมในท่าทางเป็นอย่างนี้นะครับนี่ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นท่าทางของเจ้า3ดาบโยรุนั่นเองเดี๋ยวเราจะไปดู damage ของมันกันนะครับอันนี้ผมอัพ stat อยู่ที่ 2,200 นะครับผมเป็น max นะอ่ะโอเคฟันหนึ่งทีครับ damage 3,000 กว่าครับ <laughs> โคตรแรงนี่ขนาด mastery ของดาบอยู่เพียงแค่400 กว่าๆเท่านั้นเองนี่ทุกคนดูนะเห็นไหมทีละ 3,000 นะครับคือแบบโคตรโกงไม่รู้มันจะโกงอะไรขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ skill Z ครับผมมีชื่อว่า 1000 Slice นั่นเองเมื่อเรากด skill Z ค้างมันเนี่ยมันก็จะสามารถชาร์จได้เหมือนกับของตัวโยรุ V2 เลยนะครับแล้วพอเรากด skill Z ปล่อยไปเนี่ยทุกคนลองสังเกตดูว่ามันค่อนข้างที่จะไกลมากๆเลยนะครับผมนะสำหรับเวลาเราใช้ skill Z เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองไปให้ทุกคนดูเลยนะเดี๋ยวผมจะลองใช้ skill นี้ให้ดูอ่ะนี่เลยปุ๊บผมจะอยู่ตรงหน้าประตูนะครับแล้วก็กดใช้ skill Z นะครับผมดูนะครับ ฟึบ ค่อนข้างที่จะไกลมากเลยเห็นปะไกลโคตรทุกคนดูดิแม่งเหมาะสำหรับสายจุกดีๆเลยอะคือ skill Z ค่อนข้างที่จะไกลมากครับทุกคนแล้วก็ skill X นะครับผมนะ Dark Air Slash นะครับเมื่อเรากดใช้ skill X ไปเนี่ยมันก็จะชาร์จได้เหมือนกับของเจ้าโยรุ V2 เหมือนกันเลยแต่ว่าไอ้ skill นี้เนี่ยมันจะทำการปล่อย skill ถึง3ทางกันเลยนะครับผมซ้ายกลางขวานะครับก็ปล่อย skill มันทั้ง3ทางเลยและ damage มันก็ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะนี่เดี๋ยวผมจะลองใช้ skill ให้ดูอีกทีแล้วกันนะ skill Z ไอ้ skill Z ครับเห็นปะค่อนข้างจะแรงเลย skill X ครับ เห็นไหมแรงมากครับทุกคนผมบอกเลยเป็นดาบที่ถ้าเกิดใครได้ถือครอบครองเนี่ยผมบอกเลยว่าสบายครับฟาร์มสบายอะไรสบายหมดอะชิลเลยอะคือถ้าเกิดได้ดาบนี้ไปในครอบครองผมบอกเลยนะครับว่าสบายสบายยาวๆเลยนะครับและไอ้วิธีการได้ดาบนี้เนี่ยผมพูดตรงๆเลยนะว่าไม่มีวิธีการทางไหนที่สามารถได้เจ้าดาบตัวนี้นอกจากแอดมินเสกให้เท่านั้นนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมพอรู้เนี่ยไอ้เจ้าดาบนี้เนี่ยมันมี ถือครอบครองอยู่แค่เพียงประมาณ 5 คนเองมั้งก็คือจะเป็นคนที่เป็นยูทูบเบอร์สายเอเชียสายอะไรต่างๆที่ทาง Blox Fruits เขาประกาศที่จะแข่งนะแล้วก็จะมีคนที่ได้ไปอีกคนนึงก็คือคนที่ได้จากไลฟ์สดของแอดมินที่เขาเคยแจกตอนช่วงนั้นนะครับผมก็จำไม่ได้แล้วว่าตอนไหนแต่ว่ามันนานมากแล้วนะครับสำหรับการไอ้แจกเจ้าไอ้ดาบโยรุ3ดาบเนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับผมวิธีการได้เนี่ยยังไม่มีวิธีการได้ที่จะสามารถอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้อย่างชัดเจนนะนอกจากที่จะให้แอดมินเสกให้อย่างเดียวนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันคลิปวิดีโอนี้สั้นๆง่ายๆนะครับ3นาทีกว่าๆ4นาทีก็สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอจบคลิปเอาไว้เป็นเพียงเท่านี้ละกันก็ถ้าเกิดชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์เป็นกำลังใจให้คนละ1ไลค์แล้วก็กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมทำการอัปโหลดนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวกลับลาก่อนดีกว่าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวกลับลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ